แหวนเยอะแยะเลย แล้วอย่างนี้ลูกค้าจะรู้ได้ยังไงว่าจะใส่ไซส์ไหน แต่เรามีที่วัด เดี๋ยววัดยังไงเราไปดูกัน นี่คือกระบองวัดแหวนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กระบองนี้ในการวัดว่าแหวนแต่ละวงเนี่ยจะเป็นไซส์เท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้จะไซส์อยู่ที่ 59 เนื่องจากน้องปิดเลข 59 พอดี เราก็จะมาไว้ตรงนี้ เราจะวัดทีละลาย เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปใส่ตามประเภทของกล่องที่เราแยกเอาไว้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปหาพนักงานมาท้าแข่งในการวัดแหวนกับเราดีกว่าวันนี้
ทำอะไรอ่ะ
ไปแข่งวัดแหวนเธอต้องชนะเรานะ ไม่งั้นจะมีผลกับเงินเดือนนะ ถ้าแพ้ผู้บริหารไปค่ะ
สองสามไป
มองไม่เห็นน่ะ ถ้าเกิดว่ากิ๊บแพ้หวานนะ ก็เป็นเรื่องปกติไง
แพ้หวานแน่
หวานอ่ะ โอ้หวานชนะ
ของใครเหลือเนี่ย
เหลือ หวานเหลือ หวานเหลือ นี่เพราะว่าตัวเลขของเรามันหายอ่ะ อุปกรณ์เขาดีกว่าเราเขาชัดกว่า